ในเดือนตุลาคมดาวบาปเคราะห์ต่างๆก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิม บาปเคราะห์ก็คือส่วนที่มีผลกระทบกับดวงชะตาแล้วทำให้ตัวเราทุกข์ใจตัวเราวุ่นวายตัวเราปวดหัวตัวเราหยุดนิ่งอะไรประมาณนี้ในภาพรวมยังคงมีเข้ามาในชะตาชีวิตหลายๆบุคคลอยู่ แต่หลวงพ่อจรัญเคยกล่าวเอาไว้ว่าความพร้อมไม่มีในโลกแต่ถ้าใจพร้อมอุปสรรคก็แค่ทางผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยคำกล่าวนี้พระพฤหัสเองก็กำลังจะเดินเข้ารูปคือเดินเป็นปกติเดินหน้าเป็นปกติแล้วพระฤหัสก็คือดาวที่โคจรเข้ามาถึงเรือนชะตาของใครแล้วก็มาช่วยเหลือ ตอนนี้เนี่ยโดยภาพรวมหลายๆอย่างถึงแม้จะมีบาปเคราะห์เข้ามาแต่พระพฤหัสเองก็เข้ามาช่วยเหลือเต็มกำลัง ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปของทุกๆลัคนาราศีอีกครั้งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add Line ID เข้ามาที่ a.yor8 หรือจะสแกน QR Code ที่เตรียมเอาไว้ให้ที่หน้าจอก็ได้นะครับ ลัคนาราศีพฤษภดาวเจ้าเรือนของตัวเราคือดาวพระศุกร์ขอพูดถึงดาวเจ้าเรือนของตัวเราก่อนพระศุกร์เนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนของพันธุทำให้ตัวเรานั้นนะครับอาจจะมีความอยากได้ บ้านใหม่มีการวางแผนที่จะได้บ้านใหม่มีการวางแผนที่อยากจะปรับปรุงรถใหม่หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่ของแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้นะครับเข้ามาในดวงชะตาของตัวเราทำให้ว่าในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายเกิดขึ้น นะถ้าเราอดใจได้เนี่ย มันก็จะเบรกไปได้ไงเพราะว่าช่วงเงินสดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นในภายภาคหน้าในอนาคตแต่ในเดือนนี้มันมีดาวมากระตุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพระราหูซึ่งมาจากภพกรรมะคือการกระทำ นะการกระทำมันเกิดขึ้นมันมาชวนให้เรากระทำในเรื่องของ อยากได้นะครับความอยากได้ พวกบ้านพวกรถพวกอสังหาพวกนั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มองว่าถ้าใครต้านทานกำลังความ อยากได้หรือมันเป็นความจำเป็นในดวงชะตาเนี่ยนะครับที่จะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาก็อาจจะเสียเงินก้อนหนึ่งนะซึ่งค่อนข้างที่จะ เยอะนิดหนึ่งแล้วกันในเดือนนี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยก็จะหากลับเข้ามา เพิ่มเติมคือหาเงินกลับมาคืนเนี่ยในส่วนที่เสียไปได้ในอนาคตแต่ถ้าพูดถึงเดือน ตุลาคมเนี่ยยังมองว่าโอ้โหนะรายจ่ายยังคงมีเยอะนะครับนี่คือในกรณีที่1แต่บางคนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าถ้าหาไม่ทันหมุนตึงมือเนี่ยเดือนนี้ตึงเยอะนะครับเดือนนี้ตึงเยอะต้องระมัดระวัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยเนี่ยในดวงชะตาเป็นตัวเตือนบอกอยู่แล้วนะครับ ว่ารายจ่ายจะมีมากหน่อยในเดือนนี้ในการวางแผนทางด้านการเงินนะครับ อาจจะต้อง บริหารดีๆ ในเดือนตุลาคมด้วยแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการงานมีดาวพระราหูโคจรเข้ามา ทับลัคนาดวงชะตาเราเลย ข้อดีก็คือว่าถ้าสมมุติคนเป็นกลุ่มประเภททำงานไม่ประจำ นะทำงานเป็นโปรเจกต์ แล้วให้จบไปก็เดี๋ยวจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่ใช่งานชิ้นใหญ่สักเท่าไหร่ นะก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆให้เรานั้นได้หารายได้ได้พิสูจน์ฝีมือกันไป ถือว่าดีนะถือว่าดีในส่วนนี้เพราะราหูเนี่ยเป็นมาจากเรือนของกัมมะมาจากเรือนของลาภะนะครับทำให้ว่างานต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยเหมือนเป็นความโชคดีที่ได้รับงานมาอันนี้เราต้องคิดในแง่บวกด้วยเพราะว่าความหมายดาวมันก็มีในแง่บวก แต่ถ้าสำหรับคนที่ทำงานประจำนะทำงานประจำบอกโอ้โหงานฉันไม่ได้อยากจะเยอะอะไรขนาดนั้น ก็ต้องทายไปในความหมายว่าอาจจะมีงานเข้ามาปั่นป่วนทำให้เรานั้นปวดหัวเรื่อยๆนะครับในช่วงจังหวะเดือนตุลาคมเรื่อยๆเลยนะก็ถือว่า มีงานดีกว่าไม่มีงานนะครับแต่ว่าในการกระทำงานของตัวเรานั้นนะครับเราต้องระมัดระวังในข้อผิดพลาดอะไรต่างๆเพราะพระราหูเนี่ยนะครับเมื่อโคจรมากลุ่มลัคนาผู้ใดอยู่ในเรือนลัคนาของใครแล้วเนี่ยบางครั้งนำปัญหาต่างๆกลับเข้ามาให้เรานั้นสับสนวุ่นวายแต่ถ้าเราตั้งสติดีๆทุกอย่างเดี๋ยวเคลียร์ได้นะครับเพราะว่ามันถ้าเราจะพลาดเราจะเสียในเดือนนี้ก็จะมาจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องจุกจิกเรื่องแบบเดี๋ยวงานมันมารายละเอียดเยอะนะ ถ้าเราไม่ดูให้ดีๆมีโอกาสพลาดผิดพลาดเกิดขึ้นได้งานจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับลัคนาราศีพฤษภก็ไม่ใช่แค่เดือนนี้แต่จะมาเรื่อยๆนะครับเพราะพระราหูเนี่ยนะครับโคจรมากลุ่มลัคนาของตัวเราเนี่ยค่อนข้างนานนิดหนึ่งพอพระราหูเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก็ โอเคแล้วนะถือว่างานดีงานดีแล้วกัน พองานดีเงินก็ต้องดีด้วยแต่เงินอย่างที่บอกไปนั่นคือรายจ่ายในช่วงต้นคลิปแต่ว่าเงินที่มันจะได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายไง มันต้องเข้าไปลุยเข้าไปแก้ไขปัญหา เข้าไปพูดจาเจรจามีข้อตกลง กับคนอื่นๆก่อน นะจะมานั่งทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับอาจจะพลาดได้แต่ถ้าเราไปแก้ไขปัญหาไปมีข้อตกลงเดี๋ยวปัญหามันจบนี่ต้องพูดว่าเดี๋ยวพอมันถึงทางตันใช่ไหมทำยังไงดีก็เข้าไปเจรจานะครับ เท่านั้นเอง ทีนี้ดาวที่มันไปตกในลักษณะแบบนี้บางครั้งเนี่ยในครั้งแรกอาจจะไม่ได้ผล นะต้อง ลุยหน่อยต้องเข้าไปหลายรอบหน่อยนะมันก็จะมีผลดีๆตามมาภายหลังนั่นเอง ทีนี้เนี่ยทั้งงานเข้ามาเยอะแต่ถามว่าถ้าตัวเราทำคนเดียวมีข้อผิดพลาดได้ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าคนรอบๆข้าง นะคนในที่ทำงานเพื่อนในที่ทำงาน ก็สามารถมาเป็นที่ปรึกษา มาเป็นช่วยเหลือนะครับให้ทางด้านความคิดให้ทางด้านปัญญาความรู้อะไรต่างๆในการแก้ไขปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยให้กับตัวเราได้เวลาเราไม่เข้าใจอะไรหรือเวลาเราสู้แล้วเนี่ยนะครับรู้สึกว่าอยากจะได้ตัวช่วยเดือนนี้ยังมีตัวช่วยดีๆเข้ามาอยู่ นะครับเป็นช่วงจังหวะดีๆที่จะ ทำให้ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย เจริญรุ่งเรืองได้โดยมี การช่วยเหลือจากรอบๆด้านสภาพสังคมเนี่ยช่วยเหลือกันนั้น เป็นอย่างดีอันนี้คือภาพรวมนะครับภาพรวม แต่ว่าคนที่จะมา ช่วยเหลือสนับสนุนเรานะครับอาจจะเป็นแค่ในระดับคนที่เป็นเพื่อนกันนะครับเพราะว่ามองไปแล้วเนี่ยในดาวของพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์ที่ไปตกในเดือนของมรณะ นะพอไปตกในเดือนของมรณะเนี่ยทำให้ว่าบางครั้งเนี่ย ที่ปรึกษาหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราได้ไม่เต็มที่มากนัก ถ้าเทียบกับเพื่อน เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเพื่อนจะนับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลดวงชะตาของตัวเราให้เจริญได้นั่นเอง แต่ก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งจะหวังว่าอะไรมันจะสำเร็จได้ง่ายๆนะครับเพราะเจ้าเรือนลาภะคือดาวพระพฤหัสไปตกในเรือนของมรณะ พอลาภะไปตกในเรือนของมรณะเนี่ยนะครับมีความหมายไปในความว่าเวลาจะทำอะไรให้ลุล่วงดังเป้าหมายที่เราคาดคิดไว้เนี่ยนะครับอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะเช่นเราหวังว่าจะสำเร็จถึงขั้น 10อย่างเงี้ยนะครับอาจจะได้มาประมาณสักขั้น5ขั้น6นะครับแต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยปรับตัวดีขึ้นในช่วงเดือนต่อไปในช่วงปีถัดไปด้วยนะจะค่อยๆทยอยปรับตัวดีขึ้นมาพูดถึงการงานนะ เราก็มองเห็นแล้วเนี่ยนะครับว่างานมันเข้ามานะครับแต่ถามว่าเหนื่อยไหมต้องเหนื่อยหนักต้องอดทนมากนิดนึงแล้วกันแต่เดี๋ยวก็จะ ดีขึ้นซึ่งในเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับถ้ามันจะเหนื่อยมันจะหนักในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็จะเหนื่อยจะหนักเรื่องของการงานที่ไป เขาเรียกอะไรไปต่อรอง ที่ไปต้องไปประมูลอย่างนี้ก็ได้หรือว่าที่จะต้องไปแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยอันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย นะครับปัญหาจุกจิกจุกจิกเข้ามามันจะพลาดตรงนี้แหละถ้ามันจะพลาด แต่ถ้าเรา มีตัวช่วยดีๆมีเพื่อนดีๆเข้าไปรับรองเดี๋ยวก็ผ่านได้ นะครับมันก็จะเป็นแค่เป็นลักษณะนี้ในช่วงเดือนตุลาคม มาพูดถึงเรื่องของความรักกันบ้าง ก็มองว่าถ้า ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสดี มีช่วงจังหวะที่ดี เพราะเดิมทีเจ้าเรือนของความรัก เจ้าเรือนของ ปัตตนิของดวงชะตาของตัวเราเนี่ยก็โคจรไปตกวินาศนะ นั่นหมายถึงว่าบางครั้งถ้าสมมติใครอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใคร กลับกลายเป็นเริ่มต้นไม่ได้ จะเข้าไปหาใครเพื่อจะเริ่มต้นกลับกลายเป็นเริ่มต้นไม่ได้นะครับ ไม่สำเร็จในดวงชะตา แต่พอมาในเดือนตุลาคมนี้ เดี๋ยวพระอังคารจะเดินถอยหลัง นะครับ จะเดินถอยหลังไปในภพลาภะคือความสำเร็จของตัวเรา ลองเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสดีๆที่จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งคนที่มีความรักแล้ว แล้วก็ทั้งคนโสดด้วยนะครับ แต่อาจจะต้องเป็นแบบ คนที่เคยคบแล้วก็เลิกรากันไป เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่แล้วเนี่ย มีโอกาสดีที่จะ เราไปเข้าไปคุยนะครับ เข้าไปเจรจากันนะครับ อาจจะกลับมาได้นะ เพราะฉะนั้นความรักในเดือนตุลาคมนี้ มองไปเป็นจังหวะที่ดีแล้วกันนะครับ แต่ต้องรอให้ดาวพระอังคารท่านเดินถอยหลังไปก่อน ก็คือในช่วงจังหวะวันที่ 9 ตุลาคมเป็นต้นไป แต่เดินในลักษณะเดินถอยหลังเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันหลายครั้งแหละนะครับ ถ้าจะทุกครั้งเลยมันจะแปลไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะเอาในเรื่องของวินาศนะมาเป็นลาภะนะครับ วินาศนะมาเป็นลาภะ วินาศนะเนี่ยก็หมายถึงว่า สิ่งที่จากไปแล้วจบไปแล้วแบบนี้นะครับ กลับมาเป็นลาภะมาเป็นความสำเร็จในดวงชะตาของตัวเราได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ถ้าเป็นใครเคยทะเลาะกันเลิกลากันไปโอเคดี แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ๆแบบนี้นะ คบกันใหม่ๆก็มีโอกาสที่จะเลิกรากันอีกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะไม่ว่า 50-50 แล้วกันนะครับ ในเรื่องของความรัก ขออนุญาตยกคำสอนของหลวงปู่ชา ใจดีทุกอย่างดีหมด ใจเสียทุกอย่างเสียหมด ใจร้ายทุกอย่างร้ายหมด ฉะนั้นควรฝึกใจให้ดี จิตใจที่ฝึกดีแล้ว นำความสุขความเจริญมาให้ ขอบารมีพระรัตนตรัยเทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีช่องทางแห่งความร่ำรวย ประสบแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปด้วยเทอญ